สวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับชมรมที่ตระกูลโหราศาสตร์นะครับหมอเพียวรับดูลายมือนะครับรับตรวจดวงชะตานะครับชีวิตการงานอนาคตของท่านนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ถ้าท่านอยากเห็น นะครับท่านอยากจะพิสูจน์ว่าอาจารย์ทองเพียวนี่แม่นไหม นะครับอาจารย์ทองเพียวนี่มาโกหกหรือเปล่า อาจารย์ทองเพียวมีศิลปะการพูดเป็นเช่นไรนะครับมีการเรียนการสอนเรื่องโหราศาสตร์เป็นเช่นไรนะครับอยากจะรู้ นะครับก็ ไอ ดี ไลน์ มานะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ นะครับ อาจารย์ทองเพียวนะครับมีประสบการณ์การดูดวงมาตั้งแต่วัยอยู่นะครับอำนาจเจริญมานะครับและในวัยเด็กนะครับก็ชอบดูดวงอยู่แล้วนะครับเป็นคนที่สนใจนะครับศึกษาแต่วิชาโหราศาสตร์นะครับทำให้เก่งเรื่องไพ่เรื่องวันเดือนปีเรื่องกรุ๊ปเลือดนะครับแต่ที่เก่งที่สุดนะครับเป็นวิชาลายมือนะครับและก็ นะครับโงเ่เฮงก็ดูได้คือเป็นหลายศาสตร์นะครับคือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ทุกอย่างนะครับอาจารย์ทองเพียวจะ มีความเชี่ยวชาญนะครับก็อยากตรวจดวงชะตาให้ทุกท่านนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนทัศนคตินะครับเป็นการเรียนรู้วิชาโหราศาสตร์ร่วมกันนะครับมันก็ไม่แม่นเต็มร้อยนะครับเพราะว่าโหราศาสตร์แท้จริงแล้วคือการอนุมานนะครับคือการเทียบเคียง ของสองสิ่งนะครับเพื่อหาสิ่งใหม่ เทียบเคียงเรื่องสองเรื่องเพื่อหาเรื่องใหม่เข้ามานะครับพยากรณ์ถึง ปัจจุบันและในอนาคตนะครับอดีตจะเป็นยังไงก็ทิ้งไว้ข้างหลังนะครับอนาคตเราต้อง อยากรู้เรื่องของ โชคลาภนะครับอย่างน้อยคนที่ ซื้อหวยก็อยากรู้ว่าตัวเองจะรวยไหมนะครับคนที่ซื้อหวยก็อยากรู้ว่าตัวเองจะถูกไหมนะครับอยากรู้ว่า จะเป็นยังไงนะครับก็ต้องมาพิสูจน์ก็ต้องมาดูกันว่าแม่นหรือไม่อย่างไรอะไรยังไงก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะครับชีวิตคือการศึกษา